สวัสดีค่ะ วันนี้ก็จะมาจับฉลากปีใหม่แล้วก็คริสต์มาสนะคะกินซาลาเปาก่อน ไปตรวจงานที่บีคอมเมิร์ซค่ะ โอ้ตรวจงานกันงานเขาเต็มที่เนาะ
พี ดี พี เอ นะ
ไม่เห็นหน้าเขานับแค่หน้าคนค่ะหน้ากวางไม่นับ
เอ้า
หล่อนมีเขาหล่อนเป็นกวาง
สวยขนาดนี้งงนะ
เออ พี ดี พี เอ แต่โพสใส่กล้อง งงเหมือนกันมามุกมาตรวจงานก่อนแบบนึงเริ่มภารกิจด้วยการตรวจงานเนาะแล้วก็กินซาลาเปาไป
สร้างภาพ
จุดทำเป็นขยันเลย
แต่ว่าอันนี้ใส่ชื่อกับแผนก
ได้ D G E R Editor
หลายโมงเหลือเกินแม่
ไม่เวลาประกาศเดี๋ยวเป็นชื่อหนึ่งเดี๋ยวน้องใต้ทีมน้อยใจต้องแปะอะไรแปะซองมีซองให้พี่ไหม
ใครได้
ก็คือ
ได้พี่ตอนโอนเลย สองพัน บาท
นี่
สองพัน บาท เพราะว่าวุ่นด้วยแล้วก็กลัวว่าเดี๋ยวผู้ชายได้ได้ของผู้หญิงก็จะไม่ถูกใจเรื่องของผู้ชายผู้หญิงได้ก็จะไม่ถูกใจไหนจะกระเทยไหนจะทอมอีกที่ออฟฟิศเอาเงินไปเลยค่ะตอนแรกจะซื้อเทสลาแต่ว่าแบบมันมาไม่ทันก็เลยไม่ได้เอามาจับก็เลยลดเหลือแค่ สองพัน บาทพอ
คนที่เที่ยวอย่างมีความสุขเดินทางปลอดภัยระมัดระวังเดินทางกลับบ้าน
สามรางวัลนะคะ
อันนี้รางวัลพิเศษนะครับเบอร์ขึ้นต้นด้วยเลขสอง
ยี่สิบเจ็ดยี่สิบแปดยี่สิบเก้าอยู่
เอาละ
ยี่สิบห้า นั่งยี่สิบห้านั่งลงแล้วใช่ไหมยี่สิบหกนั่งลง
ยี่สิบแปดก็นั่งลง ผู้ที่ได้รางวัลคือยี่สิบเก้า
รางวัลคุณบอยเหรอจะสู้รางวัลของเขา
เลขสามกับเลขเจ็ดบ้าง
ไปส่งที่ใครเลขสามกับเลขเจ็ดต้องพูดว่า เริ่ม
หนึ่งสอง
สี่ห้าหกแปดเก้าสิบ
สิบเอ็ดสอง
สิบสาม
เตรียมตัวเลย
เชิญ
สี่ห้าหก
EVEANDBOY
สี่ ห้า หก EVEANDBOY เจ็ด ห้า หก EVEANDBOY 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 ยี่สิบแปด ยี่สิบเก้า สามสิบ
ฉันภูมิใจในตัวลูกทั้งสองดิจิปะทะอีคอมฉันเลือกพี่โอ
แม่แม่ต้องให้กำลังใจลูกนะ
อ่า
คนไหนที่จะยกให้ฉัน
พร้อมนะไม่ที่หยุดที่ใครคนนั้นคือได้ อ่า ห้ามผิดนะห้ามผิดเลยนะเริ่ม
หนึ่งสอง
หนึ่งนะเมื่อกี้บอกว่าไม่หยุดที่ใครคนนั้นคือได้
อยู่ที่น้องหมายเลข
สามสิบเจ็ดจ้า
ได้ต้องได้
พี่เอาพูดตรงนะคะพี่เอาชอบเสียงยิ้มชอบรอยยิ้มเต็มเต็มหน่อยสิรักEVEANDBOYมา
รัก EVEANDBOY รัก EVEANDBOY รัก EVEANDBOY
ทำอะไรทำจากใจนะจาก inner ใครทำจาก inner คนนั้นโชคดี
อ่า
อ่ะบอกก่อนว่า
หนึ่งพันบาท
เลขหนึ่งนำหน้า เลขแปดสุดท้าย เลขตรงกลางคือ เลขหนึ่งค่ะ
สองพันแล้ว ตอนนี้ manager ท่านหนึ่งปาดเหงื่อแล้ว เริ่มคิดว่าทำไมกูให้คนแรกๆตอนเด็ก นั่งคู่ค่ะ สามคนมาจับมือข้างหน้าเลยค่ะ เดินไปพร้อมกันเลย
อ่ะไป
และหมายเลขที่ได้คือ หมายเลขสามค่ะ
อ่าเป็นไงคะ
ยืนอยู่ครบ
เดินพร้อมกันแล้วก้าวขาซ้ายก่อน
อ่า
เออ
โอเคหนึ่งสอง
ไป
ทำได้เลยค่ะและหมายเลขที่ออกนะคะหมายเลขสามสิบเอ็ดค่ะ ตามที่ไหนค่ะพี่เบิ้ม แข่งบุญแข่งวาสนาไม่ได้
พี่แอมให้เท่าไหร่ดีคะ
เพิ่มให้อีกพันหนึ่งเป็นสาม
แป๊บนึงนะคะของดิจิตอลแป๊บตอนที่เขาสามพันไม่ต้องตัดลงนะลูกให้พี่ดูแจกเยอะสุด
แต่ว่าแต่ว่าสองพันของพี่ตัดลงได้นะลูก
พี่ปื้มได้สามพันเดี๋ยวกูดูจนเลย
Infinity มาอีกแล้ว
แปดศูนย์
ต้องเป็นเงินแน่ๆเลยค่ะเบามากต้องได้แน่เลย
ยังไม่จับเลยเดี๋ยวจะรอจับสุดท้าย หลังๆให้น้องจับก่อนเรากันปะ พี่โบจับยังสี่สิบเก้าค่ะเบอร์อะไรหนึ่งหนึ่งสี่พี่สันจ้ะ ออกแล้วสองพันบาทนี่หาเงินก่อน เพิ่งไปจองเงินจากฉันลงเหรอฉันมีแค่เก้าร้อยลงค่ะ อะไรจ๊ะ สองพัน
ขอบคุณครับ
สองพันบาทจ้าเซ็ตเที่ยวปีใหม่สนุกนะคะ
ได้ครับขอบคุณมากครับ
สองสามวันนี้กูเสียเงินหลายหมื่นมากมีซองด้วยเอ้ยได้เงินกลับมาพันหนึ่งนะคะแล้วก็ได้มูจิตัวนี้เลงจะใช้อยู่แล้ว
น่ารักมากพี่
อุ้ยนุ่มมากค่ะ
ขอบคุณค่ะ
สวัสดีปีใหม่ค่ะพี่โบ
สวัสดีปีใหม่ค่ะ
คุ้ม
เดี๋ยวบอกแม่ลูกไปบอกแม่ด้วยดู ยายชีทิ้งของขวัญคุณบอยค่ะ เออ
และแล้วชัยชนะก็ตกเป็นของทีม e-com ไหนน้องเน้นได้อะไรครับวันนี้พัสซินไม่ใช่พัสซิน scarf จากชาแนลสวยนะแต่ว่ามันก็อาจจะอยู่ไม่ถึงเย็นนี้เฮ้ย
มันจะหายไปไหนอะคะ
ฉันอยู่ที่ฉันจุ๊บ น่ารักเอาไว้ดูทีวีแล้วผม ของมูจิตอนแรกเคยเล็งจะซื้ออยู่แล้วแต่ว่ามันราคาสูงก็เลยไม่ได้ซื้อไซโคสคราฟเออเดี๋ยวไปเจอกันต่อที่งาน Unnie นะคะเดี๋ยวจะพาที่ Unnie room ไปเที่ยวนะคะร้านชื่อดัง เจ็ดสิบหก garage ผู้ชายแบบเยอะมากฉันจ่ายค่าอาหารค่า drink อะไรให้หมดเลยแต่ไม่จ่ายค่าเปย์ผู้ชายให้นะคะ ไม่ใช่เรียกผู้ชายมาดื่มต้องบอกว่าให้สิบดื่มแล้วมาเก็บที่ฉันแน่นึกว่ารถคันนี้เอาผ่านแต่จริงเป็นรถคันนี้รถโรงเรียนขออนุญาตขึ้นนะคะเออขออนุญาตขึ้นรถโรงเรียน
ไม่ว่า
อุ้ย คนลุกเลยอ่ะหิวเลยอ่ะ แล้วจองไปชื่ออะไรอ่ะ
แมวน้ำ
แมวน้ำเริ่มจากสั่งอาหาร น้องผู้ชายคนใหม่ของร้าน
ดูแลตลอดทั้งคืนเลยนะ
ก็ดูเรา
<laughs>
จับได้ของตัวเองเพิ่มอีกสองพัน มันเหลือแค่สองคนตอนนี้บอกว่าถ้าตอนจับได้ของตัวเองอ่ะเพิ่มอีกสองพัน ให้เลือกก่อน ให้เลือกก่อน
กูไม่ได้ของรางวัลใครเลยเหรอ สี่รางวัลพิเศษ คนหนึ่งสองสามคนละหนึ่งพัน รางวัลพิเศษหนึ่งพันบาทสามรางวัลจะหยิบขึ้นมา ห้า ห้า รางวัลสุดท้ายสองพันบาทมาได้จ้า
หมอคะฟ้าไม่อยู่ฟ้าไม่อยู่หมอคะฟ้าไม่อยู่
หมอคะตามพันเดียวพันเดียวเลยรางวัลหนึ่ง
เลยมาหนึ่งเลยมา
ฟ้าฟ้า รางวัลสุดท้ายหนึ่งพันบาท หมดแล้วเดี๋ยวโอนให้นะคะ เดี๋ยวโอนให้คุณเช้า โอนให้นะคะ ปาร์ตี้สนุกเวอร์เดี๋ยวขอตัวไปปาร์ตี้ก่อนวันนี้ก็จบคลิปแค่นี้นะคะเจอกันใหม่ปีหน้า